โอเมก้า 3 จาก Fish Oil นะจ๊ะ น้ำมันปลาที่มี EPA กับ DHA นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของลด inflammation ทำให้รากผมแข็งแรงนะ เสริมในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกาย แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องของรังแคนะ อันนี้ช่วยได้ค่อนข้างดี วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของเส้นผมกันบ้างนะคะ วิธีการทั่วๆไปนะในเรื่องของการดูแลเรื่องของเส้นผมนะคะว่าทำยังไงถึงจะให้ผมแบบยาวเร็วขึ้น แล้วก็เส้นผมแข็งแรงนะคะ ดูมีชีวิตชีวาดูแบบเป็นเส้นผมที่แบบว่าดูเงาดูแข็งแรง healthy อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอศรินก็ไปรวบรวมมานะจ๊ะ 10 วิธีเลี้ยงผมให้ยาวแข็งแรงมา 1 ก็คือเป่าเย็น 2 เวลาที่ผมเปียกก็คือเลี่ยงแปรงผมเปียกใช้มือสางก็ได้3 ในเรื่องของการทำสีผมบ้างเวลาที่แบบอายุแบบเข้าเลข4เนาะหลายๆคนก็จะเริ่มมีประกายเงินนะคะผมงอกหลายคนก็จะนึกถึงในเรื่องของการทำสีผมได้นะคะอาจจะทำเป็นสีธรรมชาติอย่างเช่นสีผมของหมอศรินอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่ใช่เป็นแบบสีดำเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีเส้นสีขาวขึ้นมาแซมบ้างเล็กน้อยมันก็จะไม่ค่อยเป็นจุดสังเกตใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำสีผมเนี่ยก็คือใช้เฉดที่แบบมันเป็นสีอ่อนนะก็จะช่วยได้นะทีนี้ต่อมาข้อ 4 ในการดูแลเส้นผมของเราเราควรที่จะเล็มปลายผมด้วยทำไมก็คือว่าปลายผมมันเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุดว่าเวลาที่แบบเราปล่อยทิ้งไว้มันก็อาจจะเกิดอาการแบบมันคลายเกลียวแล้วเป็นแบบลักษณะแตกปลายได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปแบบเจอความร้อนสูงๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดการแตกปลายได้นะคะแล้วอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราปล่อยผมไว้นานอะไรอย่างเงี้ยความยาวมันยาวไม่เท่ากันมันก็จะทำให้ปลายผมมันแบบเริ่มแบบไม่เป็นทรงแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเล็มปลายผมอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่ต้องมากผมคนเราเนี่ยยาวประมาณเดือนละ2เซนนะคือประมาณครึ่งนิ้วทุกๆเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล็มปลายผมเนี่ยอาจจะเล็มสักประมาณ1เซนทุก3เดือนข้อ5นอกจากที่เราจะดูแลทั้ง4ข้อมาแล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของเส้นผมโดยตรงแล้วนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าพยายามลดความเครียดให้น้อยลงโดยเฉพาะในเรื่องของความเครียดที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของผมของเรานะข้อ6เนี่ยก็คือเวลาที่เราดูแลเส้นผมในเรื่องของการทำทรีทเมนต์ก็แนะนำว่าทำได้ก็ดีนะสำหรับใครที่ต้องการแบบ extra care ก็คือแบบดูแลมากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะการดูแลที่แบบล้ำลึกอะไรเงี้ยนะก็ทำทรีทเมนต์ผมได้ตั้งแต่2ถึง4 week ถ้าเกิดขยันหน่อยก็ไปแบบทุก2สัปดาห์ก็ไปทำทรีทเมนต์ครั้งหนึ่งมันก็จะทำให้แบบผมเราแข็งแรงขึ้นนะต่อมาเราจะต้องแบบออกแดดบ่อยนะคะเราอาจจะต้องใช้ตัว protect ผมที่มันกันแดดด้วยนะอย่างเช่นในเรื่องของ Conditioner หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือถ้าออกแดดจัดๆก็ใส่หมวกกางร่ม เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ UV อ่ะมันมาโดนโปรตีนก็คือเส้นผมของเรา ต่อมาข้อที่ 8 ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผมร่วง อย่าลดน้ำหนักเร็วไป โดยเฉลี่ยแล้วในการลดน้ำหนักแบบ healthy ก็คือประมาณสัปดาห์ละครึ่งกิโลเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเดือนหนึ่งก็อาจจะเอาน้ำหนักลงได้สักประมาณ 2 กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำหนักลงเร็วเกินไป ก็น้ำหนักมันก็ลงจริง แต่ว่าประเด็นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำหนักลงเร็วมันก็จะสะท้อนกลับมาตรงที่ว่า 1 ร่างกายเรา stress ก็กลับไปที่ข้อเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเวลาร่างกาย stress มันก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันมันตกผมก็จะร่วงง่าย 2 เวลาที่เราลดน้ำหนักคนส่วนใหญ่ก็มักจะกินน้อย ไอ้ที่น้อยก็คือโปรตีนน้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดวัตถุดิบในการที่จะเอาไปสร้างเป็นเส้นผมนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของผมบาง ขาดง่าย ร่วงง่ายนะจ๊ะ ต่อมาข้อ 9 เวลาที่เรานอนใช้ ผ้าปลอกหมอน พวกผ้าไหมสตินนะ พวกนี้มันจะทำให้แบบถนอมรองรับเส้นผมได้ดีกว่า มาข้อ 10 อย่าขาดสารอาหารเหล่านี้อ่ะสารอาหารอะไรบ้างที่บำรุงผม อย่างแรกกินโปรตีนให้พอให้ถึง ถ้าเป็นวิตามินในกลุ่มของวิตามินที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงเรื่องผมก็คือ B โดยเฉพาะวิตามิน B ที่เป็นไบโอตินนะคะ 2 วิตามินที่จะต้องห้ามขาดต้องกินให้ถึงกินให้พอก็คือวิตามินที่เสริมภูมิต้านทานของเรา นั่นก็คือวิตามิน D นะคะ โดยเฉพาะ D3 นะ ปัจจัยใหญ่เลยที่จะทำให้เส้นผมของเราแบบ look healthy นะคะ ต่อมามาถึงเรื่องของเกลือแร่นะคะ ก็คือสังกะสีนะคะ มีในพวกหอยนางรม ในไข่ก็มีนะคะ ต้มแบบยางมะตูมอย่างเงี้ยก็ได้ครบเลยนะ zinc นะคะก็ทานทุกวันอย่างน้อยก็ต้องมี 30 มิลลิกรัม แล้วก็สุดท้ายก็คือโอเมก้า 3 จาก Fish Oil นะจ๊ะ น้ำมันปลาที่มี EPA กับ DHA นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของลด inflammation ทำให้รากผมแข็งแรงนะ เสริมในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกาย แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องของรังแคนะ อันนี้ช่วยได้ค่อนข้างดี โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ พวกเราก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะจ๊ะ เจอกัน bye.